วันนี้เรามาทำพิธีมอบ วันนี้หลานอาจารย์สันนะคะ สอบบรรจุเป็นครูได้ ก็เลยมาอยู่โรงเรียน วันนี้เป็นพิธีมอบอาจารย์สัน
มาด้วยกันนั่นแหละ
พิธีบ้านเรานะคะ ทำพิธี นี่ท่าน ผอ. วันนี้ท่านจัดงานให้นักเรียน จัดงานปีใหม่ รับมอบอาจารย์สัน เนี่ยอาจารย์สัน แล้วก็จัดงานคริสต์มาส โอ้ สวย
เยอะแยะเลยแบบนี้
ต้อนรับอาจารย์
รุ่งเรือง รุ่งเรือง
นี่ท่านอาจารย์ มาต้อนรับอาจารย์สัน
จ้า สามภาษาเลย ต่างประเทศด้วย นะโมพร้อมกันก่อน นะโม
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
เอาเรียงได้ และในไงเจียไปเรียนละ โอ้ย มาตายายนะคะ ศาลพระภูมิตายายนะคะ ล้างมือก่อน เรียงได้นะแน่บ้านเนี่ย ต้อนรับแม่เอาบางโอนมาส่งคุณครูสราวุธ
ผู้เฒ่าผู้แก่
อาจารย์สราวุธ
ไหวไหมคุณตานั่งหลัง
นันทา สรายุทธ นันทา นันทาค่ะ
นันทา
สัน เอามาสรอยคุณแม่เอาสรอย
โอ้ย มาเด้อ โรงเรียนบ้านทนงรัฐราชวิทยา วันนี้ได้จัดกิจกรรมวันคริสต์มาส และวันขึ้นปีใหม่ ประกอบกับรับครูบรรจุใหม่ ครู
สรายุทธ นันทา
นันทา มาจากตำบลชบ
เนี่ยอาจารย์ ผอ. ท่าน ผอ. โรงเรียน
อำเภอปราสาท อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้เป็นวันดี ได้รับครูใหม่ เราจะอยู่กับพวกเรานานๆ ไม่ให้ย้ายไปไหนดอก อยู่นี่แหละ
สราวุธหนูก็อธิษฐานเอาลูก อธิษฐานเอาว่า
ให้มาอยู่นี่ก็ให้มีความสุข สนุกกับการทำงาน อ๋อ
ได้บรรจุเป็นครูผู้ช่วยเนาะ เป็นที่ภาคภูมิใจ
ครับ เป็นบุญของเราได้มาทำงานร่วมกัน
ได้เป็นครู ได้มีพ่อแม่ดูสิ มาส่งหมดเลย
ได้พ่อแม่
คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยาย
มาให้กำลังใจอุดหนาฝาคั่งเลย
ปกปักรักษามือดูแล
ครูทั้งเอ้อทั้งหมด ทั้งหมด
อ้าว ครูน้องเริ่ม
จากคุณครูทุกคนด้วยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
จ้า
บ้านมัว ในขามัวก็มันเด้ง โตหน้าก็มันเด้งเนาะ คนเจ้าบ้านมัวก็เด้งจ้า
โอ้ กันลาวฟัง
เอาไปปักข้างบน
หวยออกอะไร ปีใหม่จะโชคดีไหมล่ะ
เนี่ย
ชุดใหม่ ชุดใหม่ โอ้ย งั้นพอแล้วเมียน โอ้ เป็นหูทองด้วย โอ้ แล้วก็หูตายายซื้อบาโบอะไร
อาหารอุดมสมบูรณ์
มีบ้านลวด เด็กรุ่นใหม่สเกิร์ตลวดนะ ลวด ลวด ลอดช่อง
ลอดช่องไทย
จ้า ของหวาน นักเรียนไปซื้อลวดให้ครูหน่อย มันก็ไปเอาลวดมาให้ครู
ท่านอาจารย์สัน
ประมาณดังไหมแม่
ท่าน ผอ. ประจำโรงเรียน
ปี
วันนี้มา หลานชายสอบบรรจุเป็นครูอยู่โรงเรียนประจำ
มาถูกวันเนาะ
กลองปลาเล่นะ ทำหนึ่งครั้ง
เลย เสร็จแล้วก็ปักได้เลย ปักได้เลย
หลานชายนะคะ ท่านอาจารย์สัน
เนี่ยบ้านว่าไอ้เรียนไทยลงเฟซลงเฟซแล้วอะ นี่นะ อยู่ฝั่งนี้นะ นี่อยู่กับเขานี่ อยู่นู่นนะ
พี่สาว
ออก ตายายออก ตายายฟังออก ตายายฟังออก พูดลาวกูยังฟัง ภาษาเซนเด้อ ยายตาสงสาร
จ้า ภาษาเซน
โอ้ย มาฝากกูสั่งเลย เอา ขอบคุณนะ สุขสบาย
ตายายกำลังภาษา ภาษาในที่นี้คือรับประทานอาหาร คำว่าภาษานี่จะต้องใช้ในการ
บรรยาย ผู้บรรยายมีล่ามครับ เพราะครูนี่มีแต่เลี้ยวหมดนะนี่
ว้าว มีแต่เลี้ยวหมดเนาะ
เดี๋ยวเราค่อย
จะเอาตายาย
ร้อยเอ็ดอยู่นี่สี่คน
โอ้ บ้านช้างเติม ในบ้านตะไคร่หมดเติม
มาจากสุรินทร์ต้อง
บุรีรัมย์สาม
จ้า ตาก็ชอบแม่รีบของตา
วันนี้มาทำพิธี
ลืมบอกรี
มาส่งอาจารย์สัน ได้บรรจุอยู่ที่โรงเรียน โรงเรียนอะไรนะคะ
โรงเรียนบ้านทนงค่ะ
โรงเรียนบ้านทนงค่ะ อำเภอปราสาท
มันจะมีป้ายด้วย โรงเรียนบ้านทนงรัฐราษฎร์วิทยา
อ๋อ โรงเรียนทนงรัฐราษฎร์วิทยา อาจารย์บอกโรงเรียนทนงรัฐราษฎร์วิทยา
บ้านทนงรัฐราษฎร์วิทยา
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ท่าน ผอ.
น้องคนจากรอยทุน อาสรอยไป อาสรอยอันทิพย์เลย เลขที่ 40 แม่ สาม สาลีตาเอ้ย อสมสารคนเจ้า อาจจะสาวเกิดความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าตรงทางลูกแม่